เดินหน้าอีกนิดนึงเอาสายเดินหน้าอีกนิดนึงเดินหน้าอีกครับผมเอาตั้งลำจะ stop แล้วก็ใส่เกียร์ R
อาจารย์ไม่ถ่ายวิดีโอ
แล้วก็ปล่อยพวงมาลัยเลยครับผมไม่ต้องจับพวงมาลัยนะเลี้ยงเบรกเฉยๆครับพี่คอยเลี้ยงเบรกเฉยๆเออคอยเลี้ยงเบรกเฉยๆ
โอ้โห มันคิดได้ไงวะ คนคิดมันคิดได้ไง
คอยเลี้ยงเบรกเฉยๆเพราะข้างหลังเดี๋ยวก็ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนให้เราอยู่ดี
โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โหมันหมุนได้นี่มันรู้ได้ไงวะ
เออเหยียบเบรกนิดนึง แล้วก็ใส่เกียร์ E เดินหน้า
อ๋อสเก็ตดี
เออใส่เกียร์ D เดินหน้า อ่าเขาจะเลี้ยงเบรกเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้รถมันยังเอียงอยู่
แล้วมันเช็คตอนซ้ายไม่ให้เบียดฟุตบาทได้ยังไง
อ่าโอเคครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จสิ้นกระบวนการ ลองดูข้างๆก็เขาแคบจะจอดแนบกว่าคนปกติที่จอดแนบ
เออ
แล้วก็จอดค่อนข้างที่จะตรงนิดนึง
เออ แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าไม่ชนฟุตบาทวะ
อาจารย์พี่ให้มาลองไหมเคยวนเดี๋ยวอาจารย์
เออลองได้ลองได้ครับพี่
อาจารย์มาวนลองไหม
ฮะ
อันนี้ขับออกนี้เราต้องใช้
แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันมันแคบกว่านี้ครับ
อ่าแคบกว่านี้มันก็เข้าได้ครับผม
มันต้องมา แต่ก็ต้อง
มันมันมันจะเตือนเออ
หน้าหลังหน่อย
มันจะจึกจักจึกจักหน่อย
มันมันจะมันจะเตือนบอกว่าสามารถขับได้ สามารถจอดได้
อืม
อ๋อ
อันนี้มันดูห่างมันดูเหมือนจะง่ายไปนิดนึง
อืม ดีนะ
อ่าแต่ว่าฝรั่งเขาจอดกันอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ใช่
อืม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 เยี่ยมเลย
พี่ชาติว่าไงครับ ลองลองดูหน่อยไหม
ฮะ
ลองสักนิดได้นะครับ
เออเออ
เทคโนโลยี
ผม
เออเออเออ
ผมว่าพี่ชาติลองดูหน่อยดีกว่า
เออ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ไม่ค่อยจะรถเก่งด้วย ออกไปวนใหม่อ่ะกดปุ่ม
สวัสดีครับ
ครับผมพี่เจนันเดี๋ยวผมโทรกลับนะพอดีผมพาลูกค้าขับรถ test drive อยู่ครับพี่ ครับผม
คนปะ
นิดหน่อย
ข้างหน้ามันจะมีเซ็นเซอร์บอกอยู่ครับพี่เซ็นเซอร์เป็นสีเขียวสีเหลือง
อ๋อว่าว่า อ่าใกล้แล้วอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าสีเขียวอยู่ยังปลอดภัยกับสีเหลือง
เดี๋ยวไปวนตรงนู้นก่อนก็ได้
วนดูได้วนในนี้ก่อนได้สักรอบสองรอบไม่เป็นไร วนดูว่าเป็นไงระหว่างตัวโฟกับตัวแรนเจอร์
โอ้นิ่มมาก เงียบมาก
แต่จะให้สมบุสมบันก็คนละประเภทเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้แต่พวงมาลัยนุ่มเลยนะ
เพราะตอนนี้
ไม่ไม่เหนื่อย
นุ่มครับ
เพราะเพราะตอนนี้เท่าที่พี่ไปในซอยผมพี่ก็จะเห็นว่ามันทำถนนอยู่
เหมาะสมแล้วแหละกับโฟกับแรนเจอร์
ตอนนี้ใกล้ละ
เหมาะมาก NOS ดีนะดีอ่ะ
ผู้หญิงขับสบายเนาะทำอะไรเบาๆในเมืองนะ
อืมสบายเลยนะครับผม ยิ่งเป็นระบบถอยจอดนี้สาวๆชอบเลยนะเนี่ย
อื้อหือ
ต่อไปเขาไปไหนเขาจะไม่ชวนเราแล้ว
เงียบเลยถอยจอด ไม่ง้อ
ไม่งอ
ไม่ต้องมาโบกให้ฉัน ไม่ต้องมาถอยให้ฉัน
เออ เดี๋ยวพอไปถึงหน้าคันขาวกดปุ่ม E
คันขาวนี่มันจะตรวจสอบให้เราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อ่ากดเลยพี่ตัวซ้ายเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อตัวนี้ใช่ไหม
อ่ากดเลยครับผมอ่าขับเลยครับผม
นี่เราพาท่านผู้ชมไปดูการถอยจอดของ Ford Focus New Focus นะฮะไม่ใช่แค่รถธรรมดา เขาคือ Ford Focus เราดูที่แผงหน้าจอนะครับ
ครับผม
จะเซ็นเซอร์ว่าเอ่อเลยจุดให้เรา stop ใช่ไหมฮะ จะเซ็นเซอร์ให้เรา
ใช่ใช่ครับ น่าจะช้าไปแล้ว
เอายังไง
parking stop เดี๋ยวถอยก่อนสักรอบหนึ่งพี่
เอาใหม่
ถอยก่อน
อาจจะมีความผิดพลาดครับ เพราะว่าเรากดช้าไป ขับช้าไป เดี๋ยวให้ผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งครับ replay replay โอเค ประมาณนี้นะฮะ
อันนี้ตอนจะถึงหน้าคัน
กดได้เลย
ดีเนาะ
ข้างๆให้กด
อ่ากดได้เลยครับ
กดได้เลยนะครับ โอเคแล้วครับ
ช้านิดนึงพี่ถ้าเร็วเขาจะจับไม่เจอนิดนึง น่าจะเป็นที่ความเร็วของรถด้วย
อ่า อีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าพี่ขับรถเร็ว
โอเคแล้ว ใช่
ใช่ขับรถเร็ว เพราะว่าเขาเขาเขาหาที่จอดนี่ส่วนใหญ่ปกติของคนถ้าหาที่จอดเขาจะชะลอช้าๆ
อ่าต้องชะลอหน่อย อ่าเอ้ยถึงแล้วนะอ่าอ่างั้นให้ผู้ชมดูอี
ใช่
โอเค
กรอบหนึ่ง
อันนี้เร็ว
ได้รู้ว่าอ๋อ การที่เราจะเข้าสู่ตำแหน่งการเอ่อจอดจอดเองนะครับ
อ่า เดี๋ยวให้ถึงท้ายคันนั้นเราค่อยกด
คือตรงไหนพี่นนท์ถอยจอด
ให้ผ่านตรงช่วงกลางรถเหรอค่อยกดครับ
กลางรถเนาะโอเค
กดได้เลยครับพี่
กดได้เลย โอเคครับ
ค่อยๆ
ช้านิดนึง
ช้านิดนึงนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ทำการตรวจสอบ โอเค
อ่าเจอแล้วที่จอดหนึ่ง
ก็พัก
เราก็
คันสามารถจอดได้เดินไปข้างหน้าอีกครับสองคัน
เดินไปข้างหน้าอีก
อ่าจอด
อ่าให้หยุด
อ่าแล้วกดที่เกียร์
ใส่เกียร์ R
R
เดี๋ยวดูรถข้าง
และ
รอเบรกอย่างเดียว
ขวาก่อนนะ
อ่าเลี้ยงเบรกมือปล่อยพวงมาลัย
ตอนนี้ผมไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เลี้ยงเบรกไว้นะครับ นี่เป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็ความแปลกใหม่ของการหาที่จอด ต่อไปนี้นะครับอ่าแล้วมันเซ็นเซอร์เองนะครับท่านผู้ชมโอ้แม่จ้าแล้วมันรู้ได้ไงว่าตรงนู้นไม่ชนท่านผู้ชมคิดดูดิฮะผมงงนะครับมองหลังด้วยท่านผู้ชมไม่ใช่มัวแต่ให้มันไหลนะฮะท่านผู้ชมต้องมองแล้วก็เราก็มันจะหยุดเองนะฮะมีบอกให้เราหยุดหรือเปล่าฮะนี่คอยเลี้ยงเบรก
มันจะเตือนพี่มีเซ็นเซอร์เตือน อ่า
โอเคก็
เสียงจะเตือน
ตุ๊ดๆนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้ว แล้วก็เบรก
เสร็จแล้วก็
ใช่แล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าได้ครับผม
ใส่เกียร์หน้าได้
โอเค
มันหมุนเองด้วยครับท่านผู้ชม
ใส่เกียร์เดินหน้า
โอ้โห ผมเนี่ยงงเลยว่ามันทำได้ไงฮะ
ตั้งรถให้ตรงกับคันหน้า
โอ้โห
อ่าเสร็จสิ้นกระบวนการเหยียบเบรกได้
โอ้โหแม่เจ้า เหยียบเบรกเกียร์ P โอเค
เออใส่เกียร์
โอ้โห พี่นนท์ขอบคุณมาก
ครับผม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณพี่นนท์ครับ
Ford ขอบคุณ Ford นิวโฟกัส
ได้ครับผม
ทำมาเพื่อเอ่อสาวๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องง้อหนุ่มๆอีกแล้วครับ
เดี๋ยวขับกลับทางอ่
แล้ว เอ่อ
ให้พี่ปอนครับ
า
อาจารย์กับพิชาติขับกลับเลยครับขับกลับเลยครับ
บิ๊กซีได้ ขับกลับทางบิ๊กซีได้เลยพี่
โอเค
ไปโชว์สาวบิ๊กซีสักหน่อย
อ่า จัดไป ไปในซอยนู้นใช่ไหมพี่นนท์ไปวนมาโอเค
ใช่ครับผม
นี่ถอยนะอ่าท่านผู้ชมก็จะมีเซ็นเซอร์เขียวคือยังได้อยู่นะฮะ
มีเซ็นเซอร์อยู่เขียว ใช่ครับ
ถ้าเหลืองแดงก็น่าจะกลัวแล้วใช่ไหมฮะ โอเค
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอัดวิดีโออีกตอนแล้วกันเนาะ
มีไฟโชว์ด้วย
อ๋อ ตอนนี้ไฟย้ายมาอยู่ขวา.